ปริตวานเมตังสเมตาปทันตา อวิกิตเจตาปริตังปนันตุ สักเกกเมจโรเป กิริสิ หรตเต จันตลิเกวิมา เน ติ เประเทจะกาเมตลุวนะคาเนเกหะ วนุมิเข เต
ตั้งกล้องมา
ภุ มาจยันตุเทวาสละตระเวสเม ยังกะ ทันทปนาคา เต ทันตาสันติเกยังมุนิวะระวะจนังสาทโวเมสุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมปทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยั ปิพุทธังสรณัง
คัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
สัมพุทเทอัน
ตเวสัญจตวาทสัญจะสหัสสเกปัญจสตสหัสสานินามา
มิสิรสา
อหังเตสังธัมมันจะสังฆังจะอาตเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปันตเวอเนกาอันตรายาปิรินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจะจตุเวสติสหัสสเก
สัสตสหัสสานินามามิ
สิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆังจะอาทเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปันทเวอเนกาอันตรายาปิรินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทนวุตรสเตอันทจัตตาริสสหัสสเกวิสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆังจะอาทเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปันทเวอเนกาอันตรายาปิรินาสันตุอเส สโต นะโมอะระหะโตสัมมาสัม
พุทธัสสะมเหสิโนนะโม วุตตมธัมมัสสะสวะคาตาเสวะเตนิทนโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธเสรติติโนนะโมโอมาตยาราทัสสะรัตนันตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยาสตินะโมกาลปภาเวนะวิคันฉันตุอุปัฏฐวานโมกาลานุภาเว
นะสุวัติโหนตุสัมปทานโมตาราชเตเชนะวิธิมิโห มิ เตชวา
เสวนาจะพาลานัง
ปันทิตานันจะเสวนาปุชาจะปุชนิยานังเอตัมมังคลโมตมังปฏิรูปเทสวาโสจะบุพเพจะกตปุญญาตาอันตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลโมตมังภาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลโมตมังมาตาปิโตปัฏฐานังโพธทาราสสังฆโวอนาคุราชคัมมันตาเอตัมมังคลโมตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลโมตมังอารติวิรติปาปามัจจปานาจะสัญญโมอัปปมาโตจะธัมเมสุเอตัมมังคลโมตมังคารโวจะนิวัตโตจะสันโตเทจะกตยุตากาเรนะธัมมาสวนังเอตัมมังคลโมตมังขันเตจะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสสนังปาเรนะธัมมาชากัจจาเอตัมมังคลโมตมังตะโปจะธัมมจริยันจะอริยสัจจานะทัสสนังเนพานาสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลโมตมังโกทัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยาสนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลโมตมังเอตาติสานิกัตตวานาสัมพันธม ปราชิตาสัพพานาสุเทงคานชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ
ยังจินจิเวทัง
อิทวาหุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาทิตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยถาสัทธาสักกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินติอิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสัม นาเวจติธรรมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุเยปุคลาอันทสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาคลานิธัมปิสังเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปโยตามนัสสะธัมเมนะนิกามิโนโคตมสาสนังหิเตปฏิปันตาอมตังวิภัยหรัตถามุทาเนพุติงพุญชมานาอิธัมปิสังเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตติตายติเกภวัสมิงเตขีนพีชาอเวโรนิชันทาเนพันติเทรายถายัมปฏิโปอิธัมปิสังเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห
ตุยานิทภูตานิสมาคตานิ
ภุมมานิวายานิวะอันตะริเขตถาคตังเทวมนุสสโพชิตังพุทธังนามัสสามสุวันติโหตุยานิทโพตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริ
เขตถาคตัง
เทวมนุสสโพชิตังธัมมังนามัสสามสุวันติโหตุยานิทโพตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสโพชิตังสังฆังนามัสสามสุวันติโหตุ
เมตังจะสัพพโลกัสสมิงมา
นะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโทจะติริยังจะอสัมปาทังอเวรังอสปาตังเททันจรังเนเสนโนวาสยานโนวายาวตัสสวิคตมิโทเอตังสติงอธิเทยพระมเมตังวิหารังอิธมาอุเทเทนจะอนุปคัมมเสรวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยเขทังนะหิชันตุคัพพเสยังปุณ เร ติ
เตอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโน
สังโฆปมาณวันตานิสิเรงสปานิอหิเว
สิกา
สตปฏิภุนานาเทสระภโมสิกากตาเมระ
คาก
ตาเมปริตาปฏิกมันตุโพตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุท
โตวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังบุตโธภควาติสวะ ขาโตภควตาธัมโมสันเทติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพเวนโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสส ติ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังยังจินจิรัตนังโลเก วิสติวิวิทังพุทธรัตนังพุทธสมังนันติตัสสมาโสติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิสติวิวิทังพุทธรัตนังธัมมสมังนันติตัสสมาโสติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิสติวิวิทังพุทธรัตนังสังฆสมังนันติตัสสมาโสติ
ภาวันตุเต ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภย
ปัตตาจะนิพยาโสกัมปัตตาจะนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังบุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีรังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา
สัพเพพุทธา
ภรัมปันตาปัจเจกานันจะยังวรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพะโส
สักกัตตวาพุทธรัตนัง
โอสถังอุตมังวรังอิตังเทวมโนสานังโพธเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเตสังกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหูปสมนังธรรมเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพพยาโวปสเมนตุเตสังกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินานา
สันตุปัตถวาสัพเพโร
คาโวปัสเมนตุเต
สัพพพุทธานุภาเวนัสสัพพธัมมานุภาเวนัส
สัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะปิตกัตตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตถวา Sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te.
Bhavatu sabbamaṅgalaṃ,
rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.